ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวเอาอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ โพสต์แรกซิโก้ทำกระหึ่มเวียดนามบอกกวินจะมาไหม โดยงานที่ทางโค้ชซิโก้นะผมเกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือป้ายแดงของทัพฮองอัญญาลายอยู่ระหว่างกักตัว 14 วันตามมาตรการการป้องกันความปลอดภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยล่าสุดทางซิโก้นั้นได้โพสต์ภาพระหว่างการกินอาหารที่ห้องพักก่อนที่ทำเอาแฟนบอลเวียดนามฮือฮาไม่ใช่น้อยนะฮะเมื่อทางกวินผู้รักษาประตูทีมชาติไทย มาคอมเมนต์บอกว่าอยากจะกินเฝอครับพี่โก้ก่อนที่ซิโก้นั้นจะออกมาตอบว่ามาไม่ละไอ้น้อง ซึ่งแฟนบอลฮองอัญญาลายอยากจะเห็นกวินไปยืนเฝ้าเสาให้กับทีมของพวกเขาด้วยเช่นกันหลังจากเจ้าตองนั้นเพิ่งจะหมดสัญญากับทีมเจลีกของทางคอนเซเลสโปรไปนะฮะแต่อย่างไรก็ตามในเมื่อเจ้าตองกวินยังไม่ได้เปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ก็มีโอกาสไม่น้อยที่เขาคนนี้จะไปโชว์ลีลากวินบินได้ที่เวียดนามด้วยเช่นกันโดยนักเตะไทยคนแรกของทางซิโก้บนถิ่นฮองอัญญาลายนั้นจะเป็นใครต้องลุ้นติดตามกันต่อไปครับ สำหรับทางซิโก้นะฮะเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตทางกุนซือทีมชาติไทยจะประเดิมคุมทัพฮองอัญญาลายนัดแรกในวันที่ 16 ถึงวันที่ 17 มกราคมซึ่งวีลีกจะเปิดฤดูกาลพอดิบพอดี ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปก็แล้วกันนะครับไม่แน่อาจจะเห็นเจ้าตองคนนี้ไปเล่นที่วีลีกเวียดนามก็เป็นได้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนเชียร์เจ้าตองกวินไปทางวีลีกเวียดนามกันด้วยก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คอนซาเตรียมยื่นข้อเสนอต่อสัญญาดักลาสลุยศึกเจลีก 2021 นี้ โดยโฮชิตนิวส์นะผมสื่อญี่ปุ่นเผยมาว่าดักลาสโอลิเวล่ากองหน้าวัย 25 ปีของทางคอนซาเลซัปโปโรจะยังสวมเสื้อของทางซัปโปโรต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้ว่าจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักในซีซั่นที่ผ่านมาแต่สโมสรมองว่ามีโอกาสพัฒนาขึ้นไปได้อีกในฤดูกาลหน้านั่นเองครับ โดยดักลาสโอลิเวล่าคนนี้ย้ายมาจากสโมสรเลเวอร์เดนเซ่ทีมอันดับดิวิชั่น 2 ของบราซิลเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยสัญญาแบบยืมตัวแต่ผลงานของเขานั้นทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักยิงในศึกเจลีกได้เพียงแค่ 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ในทั้งหมด 26 เกมและก็อีก 1 ประตูในศึกลูวานคัพเท่านั้น โดยกันที่ทางผู้บริหารคอนซัสได้เผยมาว่าในฐานะกองหน้ามันไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีสำหรับเขา เขาต้องการมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นด้วยการทำประตูและก็การช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมในเกมที่ต้องพบกับทางโออิตะโทริตะเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาเขาสูญเสียความมั่นใจในครึ่งหลังโดยช่วงท้ายเกมนั้นเขายิงชนเสาเลยนะฮะทั้งที่ควรจะเป็นประตูซึ่งมันอาจจะเป็นประตูทำให้ทีมนั้นได้รับชัยชนะเขาหลั่งน้ำตาโดยไม่มีใครสังเกตเห็น โดยเขาได้บอกว่าผู้บริหารสโมสรได้เผยมาว่าผมประทับใจในความมุ่งมั่นของเขาและผมรู้สึกว่าเขาคนนี้ยังสามารถพัฒนาขึ้นได้อีกนะฮะและผมก็หวังว่าเขาจะปรับตัวให้มากยิ่งขึ้นและก็ยิงประตูให้มากยิ่งขึ้นในฤดูกาลหน้านั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะคอนซาก็เตรียมยื่นข้อเสนอต่อสัญญาดักลาสลุยศึกเจลีก 2021 ในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ 8 เรื่องราวน่าติดตามของเกมนัดแรกแห่งไทยลีก 2020 เลกที่ 2 นี้ โดยดีเดย์เตะกันอย่างต่อเนื่องทันทีนะผมที่จบเลกแรกของศึกไทยลีกสำหรับนัดแรกของเลกที่ 2 นี้ และนี่คือ 8 สิ่งที่น่าติดตามของเกมนัดแรกแห่งศึกไทยลีกเลก 2 สุดสัปดาห์นี้ เริ่มจากข้อที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันนะฮะแข่ง3ปิดเมื่อโควิดกลับมา ผลของการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 ในหลายจังหวัดทำให้ส่งผลกระทบต่อวงการฟุตบอลไทยโดยนัดเปิดสนามเลกที่ 2 ของศึกไทยลีกจำเป็นต้องแข่งแบบปิดนะฮะไม่มีผู้ชมในสนามเลยสักคู่เดียวซึ่งมี1เกมที่ทำการเลื่อนการแข่งขันไปเลยแต่คือเกมระหว่างชลบุรี FC กับทางสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแต่นั่นก็เป็นเพราะสาเหตุอื่นไม่เกี่ยวกับโควิด -19 แต่อย่างใดแต่แฟนบอลทุกคนยังสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้เหมือนเดิมทางช่องฟรีทีวีและก็ช่องทางออนไลน์ของแต่ละสโมสรนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 2 นักเตะใหม่พร้อมจะลุยแล้ว อย่างที่ทราบกันว่าในซีซั่นนี้ศึกไทยลีกมีการเปิดหน้าต่างให้ย้ายตัวผู้เล่นกันถึง 3 รอบนะฮะและก็ช่วงกลางฤดูกาลก็คือรอบที่ 3 ที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนลงชื่อเข้ามาร่วมการแข่งขันไปตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาส่วนรอบสุดท้ายไม่มีการแก้ตัวในครั้งนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่เกินทีมละประมาณ 10 คนโดยเป็นนักฟุตบอลไทย 5 คนและก็ต่างชาติไม่เกิน 5 คนหรือจะเป็นสัญชาติไทยทั้งหมด 10 คนก็ได้ ซึ่งแต่ละทีมก็จัดการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันหมดนะฮะเพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปบางก็เพื่อแชมป์บางก็เพื่อโควต้า AFC Champions League บางก็เพื่อทำให้ทีมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นหรือว่าบ้างก็เพื่อหนีตกชั้นและนั่นคือหน้าที่ของนักเตะใหม่ที่จะต้องเข้ามาสานเป้าหมายของสโมสรใหม่ให้สำเร็จนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 3 การจัดตัวเพื่อ 3 แต้มของ BG เพื่อจะเข้าใกล้ความเป็นแชมป์ โดยคู่แรกของสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเป็นคู่ของทาง BGPU ทีมจ่าฝูงที่ออกสตาร์ทเล็กแรกแบบเกรียงไกรเหลือเกิน 15 นัดยังไม่แพ้ใครอาจจะต้องพบกับทาง PT ประจวบ FC ที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างหนักซึ่งตลาดรอบนี้ BG เสริมทัพได้อย่างน่ากลัวเมื่อได้ทั้งจีโก้หลุยส์ซันโตกับทางปฐมพลเจริญรัตนพิลมมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนธีรศิลป์แดงดาอยู่ระหว่างการกักตัวนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจก็คือโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนจะจัดตัวอย่างไรนะฮะกับ2แนวรุกที่เข้ามาใหม่กับความหวังในการเก็บ3แต้มเพื่อจะหนีตกชั้นการท่าเรือ FC ไปอีกครั้ง เจ้ามาข้อที่ 4 แฮเบอร์ตี้ปะทะกับทางเมืองทอง คู่บิ๊กแมตช์ระหว่างทรูแบงคอกกับทาง SCG เมืองทองนั้น ก็มีไฮไลท์สำคัญคือการลงสนามของทางแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสกองหน้าค่าเหนื่อยสูงตัวใหม่ของแข้งเทพ ที่เข้ามายังถิ่นทรูสเตเดียม พร้อมความหวังใหม่ในการพาบียูกลับสู่ที่ที่พวกเขาควรจะอยู่ แต่ความมันก็คือนัดแรกนั้นต้องเจอกับทีมเก่าอย่างกิเลนผยอง SCG เมืองทอง เอาซะเลยไม่รู้ว่าแฮเบอร์ตี้คนนี้จะโชว์ฟอร์มไม่ดีแค่ไหน กับการพบกับเมืองทองในครั้งนี้ เจ้ามาข้อที่ 5 ก็จะเป็นฉลามชลปะทะกับทางปราสาทสายฟ้า 3 แต้มสำคัญเพื่อพื้นที่ ACL โดยอีกคู่บิ๊กแมตช์ที่น่าดูชมเป็นเกมระหว่างฉลามชลชลบุรี FC กับทางปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะ ซึ่งคู่นี้มีจุดน่าสนใจตรงการแย่ง 3 แต้ม เพื่อจี้ราชบุรีมิตรผล FC และก็สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 3 และก็อันดับ 4 นะฮะ ที่มีอยู่ทั้งหมด 26 แต้ม หากทางบุรีรัมย์ชนะในวันนี้ พวกเขาจะมีทั้งหมด 26 แต้มเท่ากับทางอันดับที่ 3 และก็อันดับที่ 4 ก็จะท้าชิงตั๋ว ACL ในซีซั่น 2022 แบบเต็มตัวกันเลยทีเดียว ส่วนทางชลบุรีหากชนะก็จะมีทั้งหมด 25 แต้ม ทำให้แซงทางบุรีรัมย์นั้นขึ้นไปรั้งอันดับที่ 5 และก็จี้ราชมังกรกับกวางซงมหาภัย เหลือแค่แต้มเดียว ก็จะประกาศสักดาพร้อมชิงตั๋ว ACL อย่างแน่นอนเช่นเดียวกัน เจ้ามาข้อที่ 6 เจ้าชายมังกรกลับทีมมังกรโล่เงินกันอีกครั้ง อีกหนึ่งคนที่สปอตไลท์และก็แสงแฟลชจะต้องจับจ้องอย่างแน่นอนนะฮะ ในช่วงสัปดาห์นี้นั่นคือลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย ที่ถูกปล่อยแบบยืมตัวไปอยู่กับทางโปลิศเทโร FC ในช่วงเลกที่ 2 นี้ เพื่อช่วยมังกรโล่เงินในการลุ้นหนีตกชั้น โดยการกลับมาในครั้งนี้ของลีซอร์นะฮะจะเป็นการกลับมาเล่นให้กับทีมเป็นครั้งที่ 2 ที่เขาเคยสังกัดนะฮะทั้ง BEC เทโรศาสนาและก็เพื่อนตำรวจนั่นเองต้องมาชมกันว่าเกมเปิดสนามเลข 2 ของทางมังกรโล่เงินกับทางตราด FC นั้น ทางด้านโค้ชอ้นรังสรรค์จะส่งเจ้าชายมังกรในวัย 15 ปีคนนี้ลงสนามได้หรือไม่ และนี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมสัปดาห์ร้อนระอุนะฮะของศึกไทยลีกเลกที่ 2 นัดแรกนั่นเองนะฮะซึ่งแต่ละทีมนั้นก็มีชนะมีเสมอและก็มีแพ้กันไปถือว่างานนี้เปิดตัวเลข 2 มานี้ค่อนข้างจะโหดซะหน่อย แต่ก็ต้องรอลุ้นกันเพราะว่ามีตั๋ว ACL ปี 2022 เป็นเดิมพันอยู่นั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ประหยัดบุญญาแนวรับจอมเก๋าซบเซนเกรกคู โดยงานนี้หลังจากที่ทางตลาดซื้อขายนักเตะในรอบที่ 2 นี้ของศึกไทยลีก 3 ได้ปิดตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 27 ธันวาคมเกรกคูสายไหมยูไนเต็ดนั้นได้จัดการคว้าตัว ประหยัดบุญญากองหลังจอมเก๋าดีกรีทีมชาติไทยวัย 41 ปีเข้ามาเสริมแนวรับในดีลสุดท้ายนี้ โดยวสันต์นาทสันนะฮะกุนซือใหญ่ของทีมได้เผยถึงดีลนี้มาว่าทีมเรานั้นมีปัญหาในเรื่องเกมรับมาโดยตลอดพยายามแก้ไขแต่ก็ยังทำได้ไม่ดีซึ่งการได้ตัวประหยัดบุญญาเนี่ยเข้ามาก็ถือว่าตอบโจทย์ได้กับทีมได้เป็นอย่างมากมายนะฮะเพราะนักเตะรายนี้มีทั้งประสบการณ์ที่สามารถช่วยประคองน้องๆในทีมได้มีความเป็นผู้นำเพราะเคยเป็นกัปตันทีมมาหลายสโมสรแล้วและที่สำคัญสภาพร่างกายถือว่ายังดีเยี่ยมแม้จะอายุปาไปทั้งหมด 41 ปีแล้วก็ตามและเชื่อมาว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับทีมหลังปีใหม่จากดีลสุดเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ สำหรับทางประหยัดบุญญาคนนี้ผ่านการค้าแข้งมาหลายสโมสรโดยผลงานพาทีมราชบุรีมิตรผล FC คว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ในปี 2012 เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดนะฮะ รวมไปถึงการที่ติดทีมชาติไทยชุดลุยศึก AFF Suzuki Cup 2012 ในยุควิลฟรีดเซเฟอร์ขณะที่ล่าสุดเล่นให้กับทีมอัศวินเกาะขวางยูไนเต็ดนะฮะก่อนจะแยกทางกันในช่วงพักโควิด -19 ที่ผ่านมานั่นเอง เป็นว่างานนี้ตลาดซื้อขายนักเตะและผมของศึกไทยลีกนั้นก็ได้ยุติไปแล้วนะฮะในเมื่อวานนี้ซึ่งทางสายไหมยูไนเต็ดนั้นก็ได้ตัวพ่อหนุ่มวัย 11 ปีรายนี้เข้ามาเสริมแนวรับในดีลสุดท้ายพอดิบพอดี และนี่ก็เป็นข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2563 โดยใช้ผู้ครั่งฟุตบอลไทยครับใช้ผู้ครั่งฟุตบอล